กราบสวัสดี FC เวียงห้วยแถลงกันครับวันนี้ก็มาชมคลิปยามเช้ากันครับ คลิปพิเศษนะฮะวันนี้ก็ลองทำคลิปเช้าๆดูครับ วันนี้ก็ได้พระ สไตล์พระเก่าๆโบราณโบราณมาพูดคุยกันนำเสนอกัน เช่นเคยวันนี้ก็มาดู องค์แรกกันเลยครับนี้ก็เป็นพระ พระกุฮะเป็นพระกุฮะก็เรียกพระขุนแผนบ้านกลางครับเทวดาซุ่มคู่สิบเอกฮะองค์นี้ก็เป็นพระ สาย เมตตามหาอุดไม่ใช่เรียกเมตตามหาอุด คงกระพันชาตรี เนี่ยเด็ดเด่นดีเด่นนี้สารพัดครับก็เรียก เรื่องพุทธคุณนี้ ครอบจักรวาลน่าใช้พระเนื้อดินฮะ อันนี้ก็เป็น พระกุ เนื้อดินที่ เป็นพระยอดนิยมเป็นพระยอดนิยม ก็เป็นพระที่ นักเล่น ต้องรู้จักกันดีครับขุนแผนบ้านกลางนี่ฮะองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ เทวดาซุ้มคู่สิบเอกครับองค์นี้มียศด้วยครับนี่มีสิบเอก สามแง่งฮะนี่ครับ เป็นพระที่ ฟอร์มสวยมีหน้ามีตาครับ นี่ครับดินก็ นวลดินก็มีมีอายุครับออกมีฟอร์มแบบนวลดินนวลดินฮะเป็นพระกุ นะครับผม นะครับนี่ก็เป็นองค์แรกที่มา นำเสนอครับต่อไปก็มาดู อันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดเนื้อเหลืองพิมพ์หน้าแก่ฮะ อันนี้ก็ เป็นพระที่น่าใช้อีกองค์หนึ่งครับนำเสนอวันนี้ก็เป็นพระที่ ออกที่วัดไซนครสวรรค์ครับ นี่ครับ พระออกที่วัดไซนครสวรรค์ปีศูนย์หกครับ อันนี้เป็นพระที่น่าใช้ครับ ราคาย่อมเยาครับไม่แพงเหมือนวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานนี่ก็มีมีแต่งใบช่อครับช่วงขวาของท้ายฐานเตารีดนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เนื้อ วันนะแก่ทองครับเนื้อเหลืองครับ พระรุ่นนี้มีสองเนื้อครับเนื้อแดงและเนื้อเหลืองครับนี่พระองค์นี้ นี่ครับ ดูจะชัดกันเลยครับสวยมีหน้ามีตาครับพิมพ์หน้าแก่ครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ ก็ ราคาจะย่อมเยากว่าพิมพ์หน้าหนุ่มครับ ต่อไปก็มาดูพระหล่ออีกองค์หนึ่งครับนี้ก็เป็น หนุมานแบกแท่นนะฮะหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอมสุพรรณบุรีฮะพระนี่อายุนี่เยอะมากครับออกปีสองสี่หกศูนย์ครับเป็นเนื้อ ทอง เหลืองฝาบาทตะไบหน้าหลังครับเหมือนระฆังหลังค้อนนะครับเป็นพระยุคต้นนี้ แทงตะไบข้างบนและข้างล่างนะครับ แม่พิมพ์ก็มีสอง สองประกบแม่พิมพ์ฮะนี่ บนหนาล่างบางครับมีมีเส้นมีแม่พิมพ์อยู่ครับ นี่ครับ บางทีก็ไปเจอพิมพ์สองหน้าก็มีครับพิเศษพิเศษหน่อย ต่อไปก็มาดู สมเด็จฮะนี่องค์นี้ก็ปิดทอง เป็นพระที่ผ่านการปิดทองฮะ ลงรักปิดทองไว้นะฮะนี่ คมชัดลึกพิมพ์ฐานแซมฮะ นี่เนื้อหานี่ เนื้อจัดๆนะเนื้อ สมเด็จนี่ครับข้างหลังนี้พลิกหลังมาก็รู้เลยว่าเป็นพระที่ฟอร์ม ฟอร์มสวยครับนี่ฮะ เนี่ยมวลสารนี่ นี่เกาะที่ ข้างหลังครับนี่ ช่วงตัดนะฮะนี่ช่วงตัดก็มีรอยปี รอยปีรอยนั้นนิดหน่อยครับ เป็นพระที่ ฟอร์มน่ารักครับ นี่ฮะใต้ฐาน ผิวเดิมๆฮะ พระผ่านการลงรักมาครับองค์นี้ พระนาชัย ต่อไปก็มาดู เครื่องรางเมืองพิจิตรฮะนี่ก็เป็นเต่าเล็กๆฮะ นี่ฮะ เข้าหุ่นเทียนข้างมีมีเส้นประกบแม่พิมพ์ฮะ เป็นการหล่อแบบขนมครกฮะนี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งฮะ ก็ ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนฮะ ก็มีสาแดงนิดๆฮะแต่ว่าผ่านการใช้ก็เลี่ยนๆหน่อยครับแต่ก็ยังน่ารักฮะนี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานฮะ ขนาด หนึ่งจุดห้า เซนฮะฟอร์มน่ารักเท่าเหรียญห้าสิบตังค์พอดีครับ <coughs> ต่อไปก็มาดู หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใจครับอยู่ในตลับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับใช้เวลาไม่นาน ก็ เอาแกะออกมาให้ดูกันเลยครับ ยังไม่ได้ โชว์ลงไหนไม่ได้ ลงเฟซไม่ได้ทำอะไรครับนี่เอามาไลฟ์ให้ เอฟ ซี ดูตอนเช้าก่อนครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็คมชัดลึกดีครับ พระนั่งอยู่ข้างในแม่พิมพ์นี้ คมลึกฮะ นี่ครับร่องร่องนี่ลึกมากครับพิมพ์ก็ได้พิมพ์ พระพิมพ์ได้พิมพ์พอดีครับนี่ฮะ นี่เส้นพิมพ์ ฐานไข่ปลานี่เป็นเส้นๆครับ เนื้อหานี่ ชอบมากครับตรงนี้ชอบตรงที่เนื้อหาครับ เนื้อหานี่ จึกเลยครับ ครับนี่ ข้างมีแทงตะไบ ข้างหลังก็มีมีช่อครับ เป็นพระ ที่น่าสนใจครับ เป็นได้ทั้งสองอย่างครับองค์นี้จะเป็นสายอนุรักษ์ก็ได้หรือเป็นสายนี้ ที่ผ่าน สายนิยมก็ได้ครับเพราะว่าเนื้อหาในพิมพ์นี่ก็ เกือบเข้าเกือบเข้าได้ทุกจุดครับพิมพ์เกือบเข้าได้ทุกจุด ก็ยังเป็นพระที่น่าสนใจครับ ราคาไม่แพงครับนี่ ทักไลน์มาสอบถามราคาก็ได้ครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด เดี๋ยวมาดูองค์ ใหญ่ๆนี้อีกทีนึง อันนี้ก็เป็นพระชัยฮะ เขาเรียกพระชัยอันนี้ครับเนี่ยมีช่อมีที่แฝนอยู่ข้างหลังนะครับเรียก นี่ก็สมัยก่อนเขาแฝนคอช้างคอม้าคอควายครับ เวลาออกรบฮะนี่ นี่ฮะ เป็นพระชัยอยุธยาครับ เนี่ยอาจจะเป็นยุคปลายยุคต้นอะไรครับใต้ฐานนี่อุด อุดผงฮะนี่ปิด อาจจะปิดรายละเอียดหรืออาจจะ พระอาจจะไม่มีดินไทยก็ได้ฮะ อาจจะเป็นพระยุคปลายหรือไม่ก็อาจจะมีดินไทยดำๆก็ได้ พระองค์นี้ก็ แค่เนื้อหามนแค่เนื้อหาองค์ประกอบโดยรวมนี่ก็ มันฮะ มันมากเอาแค่ เอาที่ว่าดูมันฮะนี่ อาจจะเป็นพระชายยุค ยุคปลายๆของ อยุธยาอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นพระยุคหลังก็ได้ นี่ครับนี่ ก็ฟอร์มน่ารักดีครับนี่ฮะ ไม่บูฮะนี่ยัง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 ดู ยังดูน่ารัก ดูคลาสสิกครับ พระชัยอยุธยา ต่อไปดูแถวบนฮะแถวบนก็เป็นพระเก่าแล้วพระเก่ากึ่งใหม่เอาดูพระใหม่องค์องค์นี้ก่อนครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปีหนึ่งหกบล็อกธรรมดาฮะนี่ บล็อกธรรมดาแท้ดูง่ายไม่แพงฮะองค์นี้ ใต้ฐานก็ นี่ฮะรายละเอียดก็ ดูง่ายๆครับนี่ปีหนึ่งหกอันนี้ไม่แพงครับพันกว่าบาท แบ่งกันที่พันกว่าบาทครับพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ ว่าไปครับสนใจก็ ทักมา ต่อรองก็ได้ครับอันนี้ก็เป็น ชินราชอินโดจีนฮะนี่เนื้อเนื้อแดงเนื้อทองผสมครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองผสมที่ ดูมันมากเอานี่ครับนี่ครับ หลังนี้ แต่งตะไบมันมากครับ ข้างนี้ก็มีเส้นประกบแม่พิมพ์ฮะนี่นี่ก็แทงตะไบมันๆนี่ ดูข้างตรงนี้ก็นี่ครับ หนีฟาร์มใหม่หนีเราหนีฟาร์มเก่าไปไม่ได้เลยครับตรงนี้มีเส้นประกบแม่พิมพ์แล้วก็แทงตะไบ นี่ครับหางแซงเซลครับนี่ครับ สังติหางแซงเซลนี่ครับมีหน้ามีตาโคมชัดลึก ดูแบบเอียงๆครับพอจะได้ซูมดูเนื้อ นี่ ดูข้างหน้าหน่อยครับนี่นี่ครับ หน้าหน้าคล้ายๆเสาห้าครับนี่นี่ครับหางแซงเซล มาดูที่ฐานครับนี่แทงตะไบจับจับครับมันๆครับ มีโค้ดคมๆครับมีแหลมช่วงแหลมๆอกเราก็ติดนิดนึงครับ นี่แทงแทงตะไบเห็นโค้ดชัดเจนครับนี่ครับ ฟอร์มน่ารักดีครับนี่ฮะ เดี๋ยวนี้หาสวยๆหาย จับต้องยากแล้วครับราคาแพงมากนี่มันๆราคา พอจับต้องได้ครับนี่ครับ ก็ดูง่ายดีครับ เดี๋ยวก็มาดู รูปหล่อสมเด็จโตอีกองค์หนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นพระเก่าสองสี่ สองสี่แปด แปดห้าถึงปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าพระ อายุอานามประมาณนี้ครับนี่ ก็อาจจะ เนื้อโลหะก็เหมือนคล้ายอินโดจีนนะฮะนี่ครับ ล่ำใหญ่ ใหญ่พอๆครับ พระเจ้าตากนี่แหละครับนี่หุ่นล่ำใหญ่เนื้อหาก็ นี่ครับ เนื้อเขียว นี่ครับ เดิมๆผิวเดิมๆครับฟอร์มน่ารักสวยดู ดูง่ายครับนี่สมเด็จโตตั้งไว้บูชาได้ครับนี่ครับ ครับ หาสมเด็จมาได้ก็บูชาสมเด็จโตนี้ได้เลยครับนี่ ก็ พระดูง่ายครับ ต่อไปมาดูพระกิ่งสายวิสุทธัตอีกองค์หนึ่งครับนี่ก็เนื้อวันนะนี่ออกแบบ เนื้อทองทิพย์ฮะนี่ครับ เนื้อทองทิพย์ อันนี้แต่งตะไบแบบคร่าวๆครับ ยังไม่เสร็จนี่ฮะ อุดสะโพกสองรูครับนี่ใต้ฐานก็มีใต้ฐานถ้วยนี่ครับ เป็นพระที่ แต่งยังไม่เสร็จฮะเนื้อออกทองทิพย์ฮะ นี่ครับเนื้อทองทิพย์ ครับผม ฟอร์มน่ารักดีครับ นี่สายวัดสุทัศน์อีกองค์หนึ่งครับ ต่อไปก็มาดู หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะน่าจะใช่นะถ้าเรียกไม่ผิดพระได้มาใหม่ เนื้อเมฆพัดฮะ นี่ครับสองสี่ สองสี่กว่าเห็นเขียนว่า เจ็ดสิบแปดปีนี่ฮะ พระฟอร์มแท้ดูง่ายเลยฮะเนื้อเมฆพัด ข้างบนนี้ไม่มีเชาะไม่มีห่วงนะ นี่ครับกระเทาะนิดนึงครับแต่ก็น่าจะเทาะกระเทาะเดิมเทาะเก่าเดิม นี่ครับยังสวยมากครับนี่ น่ารักดีครับ หายากนะครับเดี๋ยวนี้พิมพ์นี้ สายตรงก็เล่นแพงหน่อย ต่อไปก็มาดู องค์สุดท้ายฮะนี่ เป็นไพลีพินาศครับ อันนี้ชอบมากตรงที่ได้สาแดงครับองค์นี้แต่งเก่า เนี่ยแต่งเก่าตรงไหนครับมาดูที่นี่ครับที่พระศกนี้ ตอกตุ๊ดตู่ฮะตอกตุ๊ดตู่นี่ครับตอกตุ๊ดตู่ช่วงเสียนนี่ก็ตอกตุ๊ดตู่ แต่งแต่งพระศก นี่ฮะแต่งพระศก แต่งรอบองค์ฮะเป็นพระแต่งเก่า แต่งเก่านี่คือว่าผิวนี่ออกมัน ผิวโดนสัมผัสนี่ ออกเนื้อแดงๆแล้วครับเขาสาแดงแล้วนี่ครับนี่ครับ ผิวกลับ นี่ฮะ เป็นไพลีพินาศ นะครับก็ นี่ครับผ้าอย่างนี้ก็ฟอร์มน่ารักดีครับ น่ารักไปอีกแบบวันนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยไพลีพินาศนี่แหละครับ ขอฝากเบอร์โทรไว้ที่ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ดครับ ผมเวียงห้วยแถลงครับวันนี้ก็ นี่คลิปนี้ก็ทำมา พิเศษช่วงเช้าเมื่อกี้ทำไปแล้วคลิปหนึ่งครับแต่คลิปนี้เลยครับพอดีภาพมันเอียงเลย ใช้เวลาทำใหม่ ตอนแรกก็คุยมาคุยนานมากครับยี่สิบกว่านาทีวันนี้ก็ กระชับเวลา ใช้เวลามา สิบสองนาทีเศษวันนี้ก็ขอฝากเบอร์โทรครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด เดี๋ยวมีลิงก์ใต้กระทู้ให้ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ครับมิตรรักแฟนเพลง อ่าชาวเล่นพระเครื่องมาก็ใหม่ๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับ เพื่อจะได้มาทำคลิปไม่ซื้อไม่ว่าเขามาชมอย่างเดียวก็ได้ครับ ถูกผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับยังไม่เก่งครับไม่ใช่เบอร์ใหญ่ วันนี้ขอ กล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆเจอกันในสนามทักทายกันได้ครับผม สวัสดีครับ